สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะออมมีตัวช่วยดีๆในการดูแลผิวมาแนะนำกันนะคะ เป็นตัวช่วยที่ออมเนี่ยชอบมากๆเลยเพราะว่าช่วยแก้ปัญหาในเรื่องของผิวแห้งกร้านนะคะ แล้วก็ผิวหมองคล้ำด้วยค่ะทุกวันนี้นะคะ คือรู้สึกว่าชอบผิวตัวเองมากๆนะคะ รู้สึกอิ่มน้ำมากขึ้นแล้วนะคะ เป็นตัวนี้เลยค่ะทุกคน พี จี พี คอลลาเจนนะคะ ตัวนี้นะคะเขาเป็น pure คอลลาเจนแท้ๆเลยนะคะ แล้วก็ไม่มีน้ำตาลด้วยนะคะ ไม่ต้องกลัวอ้วนเลยค่ะ ที่สำคัญนะคะเขายังเป็นคอลลาเจน type ทู นะคะ ช่วยในเรื่องของผิวกระจ่างใสนะคะ หรือว่าใครเนี่ยที่มีปัญหาในเรื่องของผมบางเล็บบางนะคะเนี่ยก็คือช่วยได้เหมือนกันเลยนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะวันนี้นะคะออมจะมาแนะนำเจ้าตัวนี้กันค่ะ พี จี พี คอลลาเจนเนี่ยเหมาะสำหรับคนที่ออกแดดบ่อยๆนะคะ คนที่ต้องออกไปเจอแดดตลอดเลย คนที่มีปัญหาในเรื่องของผิวหนังแห้งเหี่ยวแล้วก็มีริ้วรอยนะคะ ทุกคนแนะนำเลยจริงๆนะคะ เพราะว่าปัญหาต่างๆที่เราเป็นอยู่เนี่ยก็คือจะลดลงอย่างมากเลยนะคะ
สำหรับคอลลาเจนตัวนี้นะคะ สามารถทานคู่กับน้ำเปล่าชานมกาแฟหรือน้ำผลไม้ก็ได้นะคะ แล้วแต่ความชอบของแต่ละคนเลยค่ะ ส่วนออมเนี่ยจะทานกับน้ำเปล่านะคะ แค่หนึ่งช้อนชา จากนั้นก็คนให้เข้ากันค่ะ จะเป็นน้ำใสๆแบบนี้น่าดื่มมากนะคะ ทานง่ายๆด้วยค่ะ
การดูแลตัวเองเนี่ยเป็นเรื่องที่สำคัญมากๆนะคะ ยิ่งสาวๆอย่างเรานะคะ ต้องหมั่นดูแลผิวพรรณนะคะ เพราะว่าสำคัญตรงที่ทำให้เออเราดูเป็นผู้หญิงที่มั่นใจมากขึ้นนะคะ แล้วก็ดูว่าเราเนี่ยเป็นคนที่รักสุขภาพนะคะ รักตัวเองเป็นเรื่องที่ดีที่สุดแล้วค่ะ ใครนะคะที่มีผู้ใหญ่ที่บ้านนะคะ ก็สามารถแบ่งไปทานได้เหมือนกันนะคะ เพราะว่าเขาเนี่ยก็ดูแลในเรื่องของข้อกระดูกต่างๆนะคะ เรื่องของหมอนรองกระดูกหรือว่าใครเนี่ยที่ต้องการเพิ่มมวลของกระดูกด้วยค่ะสำหรับออมเนี่ยก็คือเลือกเป็น พี จี พี คอลลาเจนตัวนี้แหละค่ะ